กราบสวัสดีทุกท่านเนี่ยนะครับยี่ผมคนเดิมเลยนะครับ BlueDiamond KO ซึ่งจะมาเล่นเกม Another Princess is in Our Castle หรือว่ามีเจ้าหญิงอีกอีกตัวหนึ่งนะครับผมมีเจ้าหญิงอีกตนหนึ่งอยู่ในปราสาทของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้น่าจะคล้ายๆกับเกมมาริโอนะแต่ว่าแบบภาพดูหลอนกว่านะโอเคมา new game มันเลย แอล เอ็ม บี โอเค แอล เอ็ม บี S I L M B เหมือนน่าจะเป็นเกมเก็บของน่าจะคล้ายๆแกรนนี่นะครับ ถ้าแบบเคยลองเล่นดูนะครับผม เกมนี้ผมก็ไม่รู้วิธีการเล่นเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละอย่ามาอย่ามาว่าผมนะครับ ผมมันป๊อตจริงแหละ โอเค แล้วก็นี่คือเหรียญไม่ใช่เหรียญสิ กุญแจ เออ มองกุญแจเป็นเหรียญได้ไงเนี่ย โอ้โห เอ้ย ไปแล้วโอเค ต้องเก็บดาวให้ได้แปดดวง ไป คืออะไร นี่มันคล้ายๆกับ นี่ไหมอะซ่อนได้ครับ ยูออกซ่อนอะไรก่อนโอเคไปเถอะเจ้าหญิงโอเคกดเข้าไม่ได้ นี่ล่ะ ไม่ได้หมดเลยมั้งเนี่ยปราสาทแห่งนี้ยังมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอยู่เนาะต้องการกุญแจครับ โอเคอืมเราไปไม่ได้ โอเค แล้วสรุปไปทางไหนได้บ้างเนี่ย นี่ได้ โอเค เก็บตุ๊กตาซ่อนก่อน มันมืดลง แล้วมันจะมีอะไรไหม เฮ้ย พูดอะไร ขาวขาวเจ้าหญิงเหรอ เหี้ยเจ้าหญิงทำไมหน้าตามันวะ เอา too bad แย่หน่อย โอ้ เมื่อกี้เราเก็บ เมื่อกี้เราเก็บตุ๊กตาแล้วเจ้าหญิงมาหานะครับ โอเค เราจะมีเจ้าหญิงมากูซ่อนนะครับ โอเค เจ้าหญิงมาอู้เกมนี้คล้ายๆกับแลนนี่นะ อย่างผมชอบอะไป โอเคเขาจะหนีผีไงก่อน เก็บ Figure เป็นอัน ไปเก็บตรงนั้นอ่ะ ไปไปไป ซ่อน ซ่อนก่อนโอเค ออกกันเกิด ไป Figure เสียงลม นี่เสียงลมนะครับผม เสียงลมมันใกล้ๆอ่ะไม่กล้าออกไปอ่ะอุ้ย ซอนเนียน ผมว่ามันมีตัวนะ โอเคออกมาแล้วไงต่อ เฮ้ย ผ่านห้องนั้นไป เนี่ยผมจะรอให้มันย้อนกลับมานะเพราะผมแบบไม่กล้าไปไม่รู้มันจะไปห้องนั้นนานเปล่า เนี่ยว่าแล้วมันมา แล้วมันก็ไปไหน มันขึ้นข้างบนใช่ไหม ขึ้นข้างบนจริงด้วยครับ ว่าเนี่ยประตูล็อก Figure Figure ตรงนั้น ขึ้นไปไงแต่ก่อน ซ่อน ได้ยินเสียงลมอะเสียงมวลใกล้ๆ ซ่อนมัน โอ้ย มานี่ครับ เจ้าหญิงอยู่ไหนยังไม่รู้เลย เฮ้ยผีกลับมาแล้วนี่ไง กว่าจะกลับมา ไปไหนไปไหน ฝั่งนู้นโอเค ต้องรอให้ผีไปให้สุดกัน แน่ใจนะครับ ต้องออกบ้างแหละต้องออกไปบู๊ ทางเดิม คริสตัล โอเคอีกสามวัน ซ่อนก่อน มีที่ซ่อนตรงเดียว เดี๋ยวเก็บ stamina เฮีย ผีไม่มา ซ่อนกัน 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 ที่เหลือผมต้องไปห้องข้างบนใช่ไหมโอเค แสดงว่าผมต้อง รอให้ผีมันไปออกข้างนอกก่อนให้มันไปชมนกชมไม้ก่อนโอเค รอให้เสียงลมหายนะเพราะเราไม่รู้ว่าผีมันกวนตีนมันนะ น่าจะผมแล้วล่ะ โอเค กุญแจ นั่นไง เฮ้ยใจหายใจคว่ำ เชี่ย นั่นไงต้องรอให้ผีออกไปครับ ออกไปอูขึ้นไปข้างบนโอ ผี ออกไปแล้วเว้ย เย้อยู่รอตั้งนาน อันนี้รอยเสียงหาย เปิดได้แล้วเว้ย End of the demo ขอบคุณสำหรับเล่นเกมนี้ Feel free to share รู้สึกเป็นอิสระถ้าคุณอยากจะแชร์ เออความคิดเห็นของคุณ โอเค แล้วก็แบบมาพูดคุยมา มาแบบมาพูดคุยอะไรอย่างนี้บนเกมจอยและ itch dot io โอเค Stay tuned กำลังอยู่ในการอัปเดตนะ โอเค ไปแล้ว โอเค ก็จบไปสำหรับเกม Another Princess is in Our Castle นะครับผมก็คือเรื่องราวผมก็ยังไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรมากนะครับผมก็มันเป็นเป็นเกมแบบมาริโอนะผมก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรมาก มันเป็นแบบเกมติงตองอยู่แล้วนะ แต่ว่า พวกวิธีการเล่นก็คือเราจะต้องแบบมาหา figure แปดอันก่อน จากนั้นพอเราพอเราหา figure แปดอันเสร็จเราต้องไปหาประตูนะครับผมในระหว่างที่เราทำพวก puzzle อะไรเงี้ย ต้องแบบระวังผีด้วยนะ แบบหลบในห้องหรือว่าซ่อนในหีบอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็พอเราได้ figure แปดอันครบแล้วเราก็ต้องไปหากุญแจนะครับผมหาห้องที่มันมีกุญแจพอเราได้กุญแจแล้วเราก็มาไขมาไขนะครับผมมาไขตรงที่มันเป็นชั้นใต้ดินเราก็จบเกมนี้นะครับผมวู้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญคือผมได้มี Discord เลยนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยได้นะครับผมซึ่งจะใส่ไว้ใน description นะครับผมส่วนใครอยากจะแบบ อยากจะพูดคุยทางแบบช่องทางอื่นก็สามารถที่จะพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ว่าอยากจะคุยกับคุยกับผมทางไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็BlueDiamond KO ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้ใหม่ข้างหน้า สวัสดีครับผม เย้ bye พิว
เอาไอ้สัตว์เอาไปดิ เอาเอาไม่เอา กูไม่เอาไม้ กูไม่ทำ pickaxe วิเจมส์เอาไม้ดิ
เหี้ย